すみません。じゃあ、A セット2つお願いします。はい。
はい、ありがとうございます。
สั่งเร็วสั่งเร็วไอ้จานี่รู้ไหมเรียกว่าอะไรนะ
ฝรั่ง
เรียกว่ากะลินะครับกะลิ
กะหรี่อืม
คือเปรี้ยวหวานจินจานะเปรี้ยวหวาน
อืม
บางครั้งเปลี่ยนรสนะครับ
อืม
อืม โอ้คนมาโตเข้าเลย
遅いやん。来てんのか。
อร่อยมาก
อร่อยโอ
หวาน้
nice
来ない。
มันก็วางบนนี้
โอ้ย
おはようございます。ありがとうございます。
อืม
そういうことありましたよ、俺。
แบบรสชาติแพงไม่เหมือนซูชิโร่
อืม
รสชาติแพง
あ、先生、おはようございます。
อร่อยมากรู้ทำไมอยู่
อืม
損しなくなった。先生、今どこですか？大阪ですか？
今大阪の天満橋。
天満橋におられるんですか？だから全然見えないんですね。
そうですね。
はい。
平安だから。
อันนี้เป็นทูน่านะ
อืม
クリーニング出すんやったら使った方が早い。安上がるんです。
ใส่วาซาบิทั้งหมดเลย อืม
はい。もうそんなんリサイクルで買うても。
โอชิ
สาหร่ายหอมมากโออิชิ はいいただきます
เหรอ ありがとうございます
โอ้โหสุดยอด
อืม
ซุปปลาซุปปลา
なお。
ร้อนเกินไปร้อนเกินไป
อร่อยไหมซุปมะนาว
どうぞ。どうぞ。
ร้อนมากนะถ้าตอนนี้กินบาเจ็บ
คนเริ่มเยอะแล้วอ่ะ
ใช่หอมหอม
หอม
เอาเคยรู้ว่าไงจัง
อืม
อาหารปกติกิยงกิยงคนท่านให้
ハット自分入るのそこで
อะไร
で俺はそんなんもう
เท่มากไหมอร่อย
อร่อยมาก
一回割れたでしょ。
ยังไม่ได้กิน
อืม
เยี่ยมมากไหมโต๊ะ
อืมอืม
หยิบง่ายเนาะ
そりゃそうやわな。1割上げてんやから、それはもう言ってもええよって言ってもいいわ。
อืม ดีมาก
ปลาไทย
เนาะ
อืมข้าวมีชอบข้าว
อืมมันไม่ค่อยเปรี้ยวอะข้าว
จัง
อืม
จริงๆนะอันนี้เป็นสามชั้น
อืม
เนื้อทูน่าธรรมดา
อืม
แล้วน้ำมัน50 น้ำมันเต็มๆนี่เป็นที่สุด
อืม อ๋อ คือหลายส่วนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็เลยต้องกินนี่ก่อนนะต้องกินธรรมดาก่อนแล้วก็ทีหลังอันนี้อันสุดท้าย
อ๋อ เออ
รสชาติไม่เหมือน
เนาะ
อืมนี่ปลาไหลนะปลาไหล
とりあえず一旦売ってください。
อืมโอ้มันกันเลยครับ
そんな手数料
ใช่หอมย่างกรอบกรอบกรอบเลยอะ
อืม อืมโอเค
ทากา ขอกินไข่เจียวทากาได้ไหมคะ
燃料が上がった。
ได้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 
<laughs> แลก <laughs> แลกอันนี้
แล้วกันนี้ถ้ากันนี้ชอบเนาะ
อืม อืมอันนี้ทากาชอบอืม
อันนี้ไข่ปลาไข่ปลา
ไม่ชอบกินไข่หวานอ่ะมันไข่หวาน
อืมอร่อยอร่อย
ไข่หวานอร่อยมากทุกคน อร่อยมากจริง
อืม
なんかいろんなもん聞いて3000円、5000円、8000円。
ๆโอ้ดูสิ ใช่ไหมโอเซจิ
มาอาหารปีใหม่
อืม
อร่อยมากคนไทยมาให้หน่อยครับถ้ามีโอกาสมาเกียวโตร้านนี้เลย
อืม เนาะ
とこう渡って。
แต่ถ้าเทียบกับร้านไหนถูกหรอ
เห็นทุกคนใช้มืออ่ะเธอก็
ไม่หรออะไรนะ
อืม
もう山陰ははるかに飛び越えていかない。ありがとうございます。ありがとうございます。
堀川があるわ、西大路があるわな。
五条通りから行ったらもう
そうそう。
聞かへん。
ごちそうさまです。
ありがとうございます
ありがとうございます。
はい、ごちそうさまでした。
はい
อร่อยมาก
อืม
อืมราคาวันนี้คนละ1,000เยนครับ
รวมภาษีแล้วด้วย
ใช่1,000 เยนก็คือ300บาท
เนาะ อ่า
ไม่ถึงไม่ถึง
นะ
อร่อยมาก
อ่า
คุ้มมากด้วย
คุ้มมากทุกคนอิ่มแล้วก็แบบอร่อยมาก
ใช่ไหมใช่ไหม อืม แล้วก็เดินจากสถานีได้ด้วยนะ
อ่า
ประมาณ5นาที
ค่ะ
อืม โอ้พอใจแต่ร้านสวยนะเท่มาก เมนูก็ไม่เห็น
<laughs> ชี้รูปเอา
<laughs> เออแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าคนรู้จัก
อืม
ก็เลยมา โอเคครับวันนี้อิ่มแล้วได้เลยครับ ถ้ากับเอจังจะโทรไปร้านเก่าร้านสวยอีกนะ โอเคครับถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ Omiyage JAPAN ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาริกาโต
ありがとう
ชอบมากเลยอร่อยเย่
最後最後。